สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1one.asia มาติดตามสถานการณ์ในพม่ากันต่อนะครับ ล่าสุดมีประเด็นข่าวเรื่องการตั้งกองทัพสหพันธรัฐของกลุ่มคณะกรรมการผู้แทนสมัชชาแห่งสหภาพ หรือ CRPH ของปีกองซานซูจี กับกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ เพื่อโค่นล้มกองทัพพม่า ภายใต้การนำของนายพลมินอองไลน์ โดยเรื่องนี้มีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าทางโฆษก CRPH ได้ออกมายืนยันผ่านการให้สัมภาษณ์ทางสำนักข่าวอิระวดี ในขณะที่ 10 กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในปีกของเจ้ายอดศึก ได้ออกมารับลูกพร้อมร่วมมือกับ CRPH เช่นเดียวกัน ฉะนั้นต่อจากนี้สถานการณ์ในพม่าจึงน่าจับตาอย่างใกล้ชิด รวมทั้งมาฟังคำวิเคราะห์กันนะครับว่า พม่าจะเกิดสงครามกลางเมืองหรือไม่ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2564 นายอูยีหม่อง โฆษกคณะกรรมการผู้แทนสมัชชาแห่งสหภาพ หรือ CRPH ตัวแทนของสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งของสมัชชาแห่งสหภาพ ที่นำโดยพรรคสันนิบาตแห่งชาติ เพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ขององซานซูจีที่ได้รับการเลือกตั้งในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อปี 2563 ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสำนักข่าวอิระวดี เกี่ยวกับโอกาสในการเป็นสหพันธรัฐในเมียนมา รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ สภาที่ปรึกษาเอกภาพแห่งชาติ กองทัพสหพันธรัฐและความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามกลางเมือง โดยประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คือในเรื่องของการจัดตั้งกองทัพสหพันธรัฐ โดยบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์มีรายละเอียดดังนี้ ต่อข้อซักถามของผู้สื่อข่าวที่ว่า คนหนุ่มคนสาวสนใจเรื่องแนวคิดของกองทัพสหพันธรัฐเป็นพิเศษ คุณช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่า CRPH กำลังเตรียมการสำหรับเรื่องนี้อย่างไร นายอูยีหม่องโฆษกของ CRPH ก็บอกว่า ในขณะที่เราจะจัดตั้งสหภาพสหพันธรัฐประชาธิปไตย เราจำเป็นต้องมีกองทัพที่จะปกป้องสหภาพและระบบนั้น กองทัพสหภาพสหพันธรัฐต้องเป็นกองทัพมืออาชีพเป็นอันดับแรก และไม่ใช่กองทัพที่ใช้ความรุนแรงต่อพลเรือน ประการที่ 2 ต้องอยู่ภายใต้การจัดการของรัฐบาลพลเรือน ประการที่ 3 ต้องประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ พร้อมระบุว่ากองทัพปัจจุบันอยู่ภายใต้การดูแลของสภาทหารและห่างไกลจากการปกป้องประชาชน มันกลายเป็นกองทัพผู้ก่อการร้ายที่สังหารประชาชนอย่างไร้ความปราณี และยังมีลักษณะที่จะรักษาอำนาจเหนือการเมืองด้วยการใช้กำลัง ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้รัฐบาลที่ชอบด้วยกฎหมาย จะต้องดำเนินการปฏิรูปภาคความมั่นคง เราต้องเตรียมฝึกและจัดระเบียบอย่างเป็นระบบสำหรับสิ่งนี้ ผู้สื่อข่าวซักต่อนะครับว่า สามารถอธิบายได้หรือไม่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์และผู้นำกลุ่มใดมีส่วนร่วมในการร่างกฎบัตรประชาธิปไตยแห่งสหพันธรัฐ โฆษก CRPH บอกว่ากฎบัตรเป็นข้อตกลงร่วมกัน แต่เนื่องจากข้อจำกัดของแต่ละกลุ่มในสถานการณ์ปัจจุบัน เราตกลงกันว่า CRPH ควรรับผิดชอบในประเด็นการออกกฎบัตรนี้ ผู้สื่อข่าวถามอีกว่าแม้ว่ากฎบัตรประชาธิปไตยแห่งสหพันธรัฐโดยทั่วไป จะระบุถึงสิทธิของรัฐชาติพันธุ์ แต่ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนถึงอาณาเขตของกลุ่มชาติพันธุ์ คุณช่วยอธิบายหน่อย โฆษก CRPH บอกว่าจะมีการประชุมรัฐสภาเพื่อออกแบบรัฐธรรมนูญแห่งสหพันธรัฐประชาธิปไตยตามแผนงานที่ระบุไว้ในกฎบัตร โครงสร้างของหน่วยงานสหพันธรัฐจะได้รับการออกแบบพร้อมกับรัฐธรรมนูญ ผู้สื่อข่าวถามอีกว่าบางคนรู้สึกไม่พอใจกับ CRPH โดยกล่าวว่ากลุ่มไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าการออกแถลงการณ์ CRPH ได้ทำอะไรและมีการปรับปรุงอะไรบ้าง โฆษก CRPH บอกว่าเราเข้าใจว่ามีการหงุดหงิดบ้าง CRPH รับผิดชอบต่ออนาคตของประเทศกำลังดำเนินการแก้ไขวิกฤตทางการเมืองที่เกิดขึ้นมากกว่า 70 ปี พร้อมกับต่อสู้กับเผด็จการทหาร พร้อมระบุว่าการพูดคุยเรื่องสหพันธรัฐไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด เราต้องใช้เวลาเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ต่อเมื่อเราสามารถสร้างความเป็นปึกแผ่นของชาติ เราจะชนะการต่อสู้ครั้งนี้ หากเราชนะการต่อสู้ครั้งนี้ เป็นเรื่องยุติธรรมที่จะบอกว่าประเทศจะกลายเป็นประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ ผู้สื่อข่าวถามว่ามีข้อห่วงใยว่าสงครามกลางเมืองอาจปะทุขึ้นเมื่อความต้านทานของประชาชนต่อเผด็จการทหารถึงจุดสูงสุด คุณคิดว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ โฆษก CRPH ตอบว่าประชาชนรวมถึงกลุ่ม Gen Z มุ่งมั่นที่จะกำจัดชนชั้นนำทางทหารที่รังแกและเอาเปรียบประเทศมาเป็นเวลาหลายปี การปฏิวัติฤดูใบไม้ผลิของพม่าจะใช้ทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ แต่จะมีสงครามกลางเมืองหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับทหาร ผู้สื่อข่าวซักต่อนะครับว่าประชาชนทั่วประเทศต่อต้านการรัฐประหารของกองทัพในรูปแบบต่างๆ ยอดผู้เสียชีวิตเกือบ 600 คน จะต้องต้านทานต่อไปอีกนานแค่ไหน โฆษก CRPH บอกว่าเรารู้สึกเจ็บปวดมากพอๆกับผู้คนที่สูญเสียสมาชิกในครอบครัวให้กับรัฐบาลทหาร สิ่งที่เราสามารถบอกได้ตอนนี้คือเรากำลังหาวิธีที่จะจบเกมนี้ในระยะเวลาอันสั้น ผู้สื่อข่าวซักต่อว่ากลุ่มชาติพันธุ์กังวลว่านางองซานซูจีและผู้นำพรรค NLD จะไม่รักษาข้อตกลงในปัจจุบัน หากพวกเขาได้รับการปล่อยตัว CRPH จะว่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ โฆษก CRPH บอกว่านางองซานซูจีเป็นผู้นำที่มีเสน่ห์ดึงดูดมาก เราเชื่อว่าเธอจะยอมรับแนวทางแก้ไข เพื่อแก้วิกฤต สามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับเวลาและสถานการณ์ ประเด็นการยุติปัญหาในพม่า โดยเฉพาะเรื่องการจัดตั้งกองทัพสหภาพสหพันธรัฐ เป็นเรื่องที่น่าจับตามอง เพราะว่าเป็นวิธีสำคัญที่จะใช้ต่อรองกับทหารพม่า ภายใต้การนำของนายพลมินอองไลน์ผู้บัญชาการกองทัพเมียนมาที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่ในมือมากมาย ซึ่งคณะทำงานกระบวนการสันติภาพหรือ PPST ที่นำโดยพลเอกยอดศึก หรือเจ้ายอดศึก ผู้นำสภากอบกู้รัฐฉาน และแกนนำกลุ่มชาติพันธุ์อีก 9 กลุ่ม ซึ่งเป็นกองกำลังชาติพันธุ์ ที่ได้ลงนามในสัญญาหยุดยิงทั่วประเทศ หรือ NCA กับรัฐบาลพม่าไปแล้ว และได้แสดงความสนใจต่อคณะกรรมการ ผู้แทนสมัชชาแห่งสหภาพ หรือ CRPH โดยเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2564 ได้มีการประชุมทีมขับเคลื่อนกระบวนการสันติภาพ หรือ PPST ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์หรือระบบการประชุมทางออนไลน์ ของแกนนำกลุ่มชาติพันธุ์ทั้ง 10 กลุ่ม หลังจากการหารืออย่างละเอียดเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน ก็ได้มีแถลงการจุดยืนร่วมกันดังต่อไปนี้ 1. เรียกร้องให้สภาทหารหยุดการละเมิดอย่างขนาดใหญ่ เช่นการยิง และการสังหารพลเรือนที่ปราศจากอาวุธทันที 2. เรียกร้องให้ปล่อยตัวทุกคนที่ถูกควบคุมตัว โดยไม่มีเงื่อนไขและทันที 3. เราจะยังคงให้การสนับสนุนการปฏิวัติฤดูใบไม้ผลิรวมถึงการเคลื่อนไหวอารยะขัดขืนของภาคประชาชน 4. เรายินดีต้อนรับการยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 2551 หรือ 2008 ที่ประกาศโดยคณะกรรมการที่เป็นตัวแทนของ CRPH และ 5. ยินดีกับการประกาศกฎบัตรประชาธิปไตยแห่งสหพันธรัฐโดย CRPH ในฐานะพยายามสร้างสหภาพประชาธิปไตยแห่งสหพันธรัฐ จากจุดยืนทั้งสองกลุ่มนี้ การร่วมมือกันในรูปแบบของกองทัพสหพันธรัฐจึงมีความเป็นไปได้สูง แต่ประเด็นที่จะต้องคิดต่อก็คือว่า หากทั้งสองกลุ่มนี้ สามารถที่จะโค่นล้มคณะรัฐประหารของพม่าลงได้ แล้วจะมีหลักประกันอะไรว่าความหวังของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ จะไม่ฝันค้างแบบที่เจอจากสนธิสัญญาปางหลง หรือความตกลงเวียงปางหลวง ปีพ.ศ. 2490 ซึ่งเป็นความตกลงระหว่างพม่า ไทยใหญ่ชินและไคชิน ที่เป็นผลสืบเนื่องจากการประชุมปางหลวงหลังสงครามโลกครั้งที่2เพื่อจัดตั้งสหภาพพม่าภายหลังจากได้รับเอกราชจากอังกฤษและความตกลงนี้ไม่บรรลุผลเพราะว่าพม่าไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงซึ่งตอนนั้นตัวตั้งตัวตีที่สำคัญของสนธิสัญญาปางหลวงก็คือนายพลองซานบิดาขององซานซูจีประธานพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ซึ่งมีอิทธิพลเหนือ CRPH ที่กำลังเป็นตัวตั้งตัวตีอยู่ในขณะนี้ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์รบกวนกดติดตามกดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ